คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบเพาะเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพแอดมินได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 กันยา 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ไม้เอกนะครับ ไม้เอกนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม งวดนี้ให้หลักร้อยให้หลัก 5 หลัก 10 ให้หลัก 6 หลักหน่วยให้หลัก 7 หลักร้อยให้หลัก 5 หลัก 10 ให้หลัก 6 หลักหน่วยให้หลัก 7 มา 1 ตัวให้เห็นแน่นอนนะครับท่านผู้ชม ฟันนะครับ ฟันให้หลัก 6 หลัก 7 ฟันให้หลัก 6 หลัก 7 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ไม้เอกนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ 16 กันยา 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ สุดปี๊ดนะครับ สุดปี๊ดนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลัก 7 หลัก 5 หลัก 4 หลัก 2 ดับบนให้หลัก 0 เด่นบนให้หลัก 5 ดับล่างให้หลัก 7 3 ตัวนะครับท่านผู้ชม 2 5 7 5 4 7 2 5 7 5 4 7 2 ตัวนะครับท่านผู้ชม 4 7 5 7 4 7 5 7 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ สุดปี๊ดนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 16 กันยา 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดใบหอมนะครับ แอดใบหอมนะครับ เด่นบน ล่างนะครับ เด่นบนล่างนะครับ แอดใบหอมนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลัก 5 หลัก 6 หลัก 0 หลัก 5 หลัก 6 หลัก 0 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดใบหอมนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับงวดวันที่ 16 กันยา 65 นี้นะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ งวดนี้โชคดีมีโชค กราบสวัสดีครับ